คนวันนี้เราก็จะมาพามาดูบ้านเก่าบ้านในเอ่อบ้านในอดีตของเราเนาะ เฮ้ยจริงๆเราไปได้ไม่ใช่เหรอวะ จริงมันไปได้เว้ยทุกคน โอเคมาได้แล้ว มาทางลัดก็ได้ทุกคน บ้านเราไปได้หลายทางนะคะ ไม่รู้ว่ามันจะสุดหรือเปล่า โอเค มันไม่สุดทุกคน นี่มันไปทางนี้ เออ ได้ได้ได้ เบอร์ทำไมวะเนี่ย เอ้า นี่นี่นี่ ทุกคนบ้านเราเอง แต่ตอนนั้นยังเป็นอดีตอยู่นะคะทุกคนอย่าเพิ่ง ว่าว่าเราจนนะ อันนี้ยังเป็นอดีตอยู่นะคะทุกคน แน่ซึ่งเราเข้าไปไม่ได้เว้ยทุกคนคือโคตรโมโหอะ สำหรับวันนี้ก็บายบายนะคะ ก็มาบอกแค่นี้แหละ บ๊ายบาย